Armed.
สวัสดีครับ Fox Life Special ครับ พามาเดินงานนะครับ Motor Expo นะครับที่บูธ Porsche ประเทศไทยนะครับ ปีนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดเต็มครับ RACEBORN ครับธีมนี้ก็ต้องมีรถแข่งมาโชว์ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับว่าปีนี้เอารถอะไรเจ๋งๆ มาโชว์กันบ้างครับ เริ่มต้นด้วยคันนี้เลยนะครับ Porsche 963 ครับ เรียกว่า Legendary Le Mans Hero นะฮะ รถคันนี้นะครับเป็นรถแข่ง Porsche ที่ลงแข่งในรายการ Le Mans 24 ชั่วโมงนะครับที่ได้โอ้โหบอกได้เลยว่า successful มากครับ รถคันนี้นะครับเป็นทีมของ Porsche Penske นะครับ Motorsport นะครับซึ่งรถหมายเลข4เนี่ยครับคว้าชัยชนะอันดับ 2 มาครองได้สำเร็จนะฮะขุมพลังนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ V8 4.6 ลิตรนะครับที่รีดแรงม้านะครับ twin turbo ด้วยฮะที่รีดแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 680 แรงม้า แต่น้ำหนักตัวรถนี่เบามากครับเพียง 1,030 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ซึ่งเครื่องบล็อกนี้นะครับเป็นบล็อกเดียวกับที่ประจำการอยู่ในตัว RS Spider และ 918 Spider นั่นเองครับ นะครับประวัติศาสตร์ของรถคันนี้นะครับเรียกได้ว่านอกจากจะเป็นรถแข่งที่มาโชว์วันนี้แล้วนะครับ Porsche 963 นะครับยังมีเวอร์ชันที่เรียกว่า 963 RSP นะครับรถ Legal รถอีกคันหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อนะครับวิ่งบนท้องถนนหลวงนะครับแบบเรียกว่าถูกกฎหมายนะครับก็เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะตัวนี้นะครับก็รถคัน 963 RSP นะฮะสามารถที่จะเรียกได้ว่าถูกสร้างมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น one off นะครับให้กับนะครับเจ้าของทีม Porsche Penske นั่นก็คือ Roger Penske นั่นเองโหและต่อด้วยคันนี้นะครับอยู่บน stage ที่เรียกว่าหล่อจริงๆเลยครับกับ 911 GT3 Touring นะฮะกับสีเขียวที่เรียกได้ว่าโหว้าวมากๆเลยนะฮะตัวรถมาดูdetail กันเลยว่าสวยขนาดไหนนะครับทุกอย่างนะครับดีไซน์นะครับ sharing กับตัว GT3 ปกตินะครับด้วยนะครับช่องระบายอากาศที่ด้านหน้านะครับที่เป็นแบบ dual นะครับแล้วก็นะครับช่องดักอากาศ front apron หน้านะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและในส่วนนี้นะครับ air inlet เนี่ยออกแบบได้เรียกว่า modern ขึ้นนะฮะแล้วก็ spoiler lip นะฮะไฟหน้าเป็นแบบ matrix นะฮะล้อนี่เป็นล้อ lightweight นะครับเป็น 5 ก้านคู่นะครับยาง Michelin Pilot Sport Cup 2 อยู่แล้วนะฮะไล่ต่อมานะครับเราสังเกตนะครับรุ่นนี้จะคลาสสิกมากกว่ารุ่นอื่นก็คือโครง silhouette นะครับจะเป็นตัวอลูมิเนียมนะฮะก็จะดูแล้วคลาสสิกกว่าที่จะเป็นสีดำไล่ต่อมาครับสัญลักษณ์ของ GT3 Touring นั่นก็คือนะครับไม่มีนะครับตัว wing ตายตัวนะครับที่ด้านหลังนะครับก็เลยจะดูเรียบโก้มากเลยนะฮะแล้วก็ยังเหลือนะครับตัว Active Spoiler ที่คอยนะครับเปิดทำงานเมื่อความเร็วถึงระดับนะครับแต่นะครับยังคงนะครับมีgurney flap นะฮะเล็กๆนะครับเป็นตัวนะครับ aerodynamic เล็กๆ ชิ้นนี้นะครับเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้กดท้ายให้นิ่งได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคุณมาดูนี่ครับ ตัวนี่ครับฝาครอบเครื่องนะฮะที่ดูสวยงามมากๆเป็น grille นะฮะโชว์ให้เห็นนะครับถึงพัดลมดูดอากาศ แล้วก็มีโลโก้ครับตัว GT3 Touring นั่นเอง ไฟท้ายใหม่นะครับ rear diffuser สังเกตนะครับดูเท่มากๆเลย มีความลึกนะครับแล้วก็เป็นแบบ center pipe นะครับออกคู่ที่สำคัญที่สุดเลยครับ คุณสังเกต rear diffuser ล่างนะฮะเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มใต้ท้องรถเลยครับ คันนี้นะครับสุดจริงๆครับสเปคมาเป็นเกียร์ manual 6 speed ด้วยนะครับโหเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆฮะโอ้ยคันไฮไลท์ของงานเลยนะครับ กับคันนี้ครับ Porsche 911 Spirit 70 ครับ เรียกว่าสวยสุดๆเลยครับ แฟน Porsche รีบมาดูด่วนเลยนะฮะ กับสีครับ Olive Neo สีพิเศษ Exclusive สุดๆ ครับ กับลายคาดพิเศษ 3 Stripe นี่แล้วก็โลโก้ 911 นะฮะ รวมไปถึงบั้นท้ายนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตามเลยครับกล้อง บั้นท้ายนะครับ ต้องมาดูตรงนี้เลยครับ badge นะครับไม่ธรรมดานะครับ ย้อนยุคไปสู่ยุคนะครับ 70 เลย 1963 เลยนะฮะก็เรียกว่าเป็น badge คลาสสิกเลย แล้วรวมไปถึงนะครับตัว badge ของ Porsche นี่ครับเป็นสีทองนะฮะเท่สุดๆ กับโลโก้ครับ 911 Spirit 70 นะฮะเท่เรียกว่าโหสุดๆเลยนะฮะตัวล้อนะครับเป็นลายสปอร์ตคลาสสิกนะครับเรียกว่าสวยสุดๆ สังเกตสีดีๆนะครับไม่ใช่สีดำ matte ธรรมดานะฮะสีตรงนี้มันจะออกแบบลิงก์กับสีนะครับตัว Olive Neo ด้วยแต่เข้มกว่านะฮะแล้วตรงนี้ครับมาดูใกล้ๆเลยครับมี badge นะครับที่บ่งบอกความพิเศษนะครับ Exclusive Manufacture ส่วนภายในครับเรามาดูกันครับ ภายในนะฮะโอ้โหคุณดูนี่ฮะ เป็นลายผ้าพาชานะครับ ที่เบาะแล้วก็นะครับตรงแผงประตูนะฮะแล้วรวมไปถึงคอนโซลด้วยครับแล้วก็มีแบชทองคำนะครับที่เขียนไว้ว่านี่ครับ Spirit 70 นะครับแล้วก็มี number ที่ run ไปด้วย เพราะว่าผลิตเพียง 1,500 คันทั่วโลกเท่านั้นเองนะฮะคันนี้มาโชว์ที่ไทยแล้ว เรียกว่าว้าวมากๆ ส่วนในเรื่องของ detail นะครับของสเปครถนะครับคันนี้นะครับอิงมาจากนะครับแพลตฟอร์มของรุ่นนะครับ 992.2 Carrera GTS Cabriolet นั่นเองนะครับที่ใช้ขุมพลังนะครับ T Hybrid นะฮะที่รีดแรงม้าสูงสุดได้ประมาณ 541 แรงม้าครับโอ้ก็เรียกว่าแรงจัดจ้านแน่นอนเพราะว่าอันนี้นะครับเป็น future นะครับของ 911 อย่างแน่นอนขุมพลัง T Hybrid ครับผมพามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรมาโชว์กันบ้างนะครับในบูธ Porsche ปีนี้นะฮะนอกจากจะมีเจ๋งๆบนเวทีแล้วนะครับนี่ครับ Porsche Taycan 4S ครับคาดลายนะครับ Livery เป็นลาย 963 เลยนะฮะหล่อๆเลย Penske นะครับมาดูกันต่อครับ Porsche 911 ครับมาทางนี้เลยครับ โอ้สวยมากครับผมก็เป็นแฟน 911 อยู่แล้วครับอันนี้เป็นรุ่น base นะครับ 911 Carrera นะครับ สีแดงโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับราคานะครับมาดูกันได้เลยนะครับนี่ประมาณรวมทุกสิ่งอย่างแล้ว 12,995,000 บาทครับ ไล่ต่อมานะครับคันนี้ก็เป็นคันโปรดเองฮะโปรดทุกคันเลยนะครับกับ Porsche นะครับตัว Boxster Spider RS นะครับโอ้โหเรียกว่าร่างที่ดีที่สุดของตระกูล Boxster นั่นเองนะฮะสังเกตครับได้นะครับ Aero Part นะครับต่างๆ มาจากตัว GT4 RS หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Front Spoiler Lip ที่มีขนาดลึกนะฮะช่องดักอากาศที่มีขนาดกว้างนะครับช่องระบายอากาศนะครับเพื่อจะให้ Aerodynamic ดีฝากระโปรงลดน้ำหนักครับคาร์บอนไฟเบอร์ช่องนะครับนาคา Louver นะครับล้อแม็กครับมาดูโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะนี่ล้อลายนี้แพงสุดๆเลยนะฮะแล้วเป็นสีนี้ด้วยนะฮะแพงสุดๆเลยกับยางเทพมากครับ Michelin Pilot Sport Cup 2 แล้วก็เบรกเซรามิก ไล่ต่อมาครับโอ้โหนี้แพงอยู่แล้วนะครับ carbon trim นะฮะเปิดประทุนหล่อๆอย่างนี้ครับ RS Spider นะครับสังเกตครับนี่ตัว lower hoop นะครับก็เป็นคาร์บอนนี่ตัวนี้ครับตัวนะครับ intake induction นะครับที่อยู่ทางหลังหูของคนขับเป็นคาร์บอนด้วยนะครับแพงแน่นอนเราขอดูภายในนิดนึงนี่ครับ wrap ด้วยนะครับทั้งหมดเลยนะครับห่อหุ้มด้วยนะครับตัวหนัง Alcantara นะครับเทพจริงๆนะครับแล้วก็มี dry carbon trim นะครับที่เปิดประตูนะครับเป็นสีเหลืองแล้วก็เข็มขัดเหลืองเบาะครับเป็นตัว Sport Bucket Seat นะครับนี่ครับ Weissach Package แพงแน่นอนไล่ต่อมาครับ Low Over Hoop นะฮะด้านหลังเป็นแบบ Double Bubble นะครับสัญลักษณ์ของ RS Spider หล่อจริงๆแล้วก็ Ducktail Spoiler รวมไปถึงนะครับชิ้นเล็กๆอย่างนี้แพงแน่นอนนะฮะก็เป็น carbon fiber trim นะฮะส่วนบั้นท้ายนะครับสวยงามมากๆนะครับเรียกว่าเสริมความดุดันด้วยนะครับ ไฟท้ายแบบ Smoke Tint นะฮะหล่อหล่อแล้วก็ Rear Diffuser ที่ดูครบเครื่องแล้วก็ปลายท่อเสียคู่ครับ ต่อเลยครับ คันนี้ครับก็เป็นของดีอีกคันนะฮะ โอ้ติดป้ายไม่ทันไรวันแรกขายซะแล้วนะครับกับ Porsche Macan EV นะครับขายเรียบร้อยแล้วนะฮะสีนี้สวยด้วยนะฮะบอกเลยว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ขับแล้วเขาเรียกว่าคือรถ Porsche อย่างแท้จริงไม่ใช่รถไฟฟ้าปกติสวยงามมากครับด้วยช่องนะครับดักอากาศด้านหน้าการดีไซน์นี้เรียกได้ว่าสุดจริงๆอ๋อคันนี้ไม่ใช่รุ่นธรรมดาสังเกตตัวนี้ก็จะรู้เลยครับว่านี่คือตัวเทอร์โบนะฮะนี่ครับสัญลักษณ์ Turbo Knight นะครับโลโก้เป็นสีเรียกว่า monochrome สวยมากๆเลยครับ เรามาดูล้อแม็กครับโอ้โห ลายนี้ครับ Exclusive เฉพาะตัว Macan Turbo EV นะฮะลายสวยมากแล้วก็เบรกครับหน้า 6 pot paint แดงเลยนะฮะแล้วก็ช่วงล่างแน่นอนครับเป็น Porsche PASM นะครับ Porsche Active Suspension Management พร้อมนะครับ Active Air Suspension นั่นเองสังเกตครับรุ่นเทอร์โบนะฮะตัวเนี่ยครับโป่งนะครับจะพ่นเป็นสีดำเงา ไล่ต่อมาเลยครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น side blade หล่อๆนะฮะอันนี้เป็นแบบ matte satin นะฮะหล่อๆเลยไล่ต่ออีกครับก็จะเป็นบั้นท้ายแล้วนะครับ ไฟท้ายรมดำอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะมีช่องนะครับตรงนี้ที่เป็นดีไซน์เฉพาะของตัว Macan Turbo EV นะฮะหล่อมากเลยรวมไปถึงนะครับตัวส่วนท้ายที่เป็น Rear Diffuser นะครับแล้วก็มีตัว Louver ตรงนี้ผมชอบมากๆออกแบบได้สวยงามมากเลยครับรุ่นยอดนิยมนะครับมาโชว์แน่นอนแล้วก็มาขายด้วยครับกับ Porsche Cayenne SE Hybrid นะครับที่เรียกได้ว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวจบเลยราคานะครับเพียง 6,290,000 บาทคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับเรียกเป็นรุ่นขายดีของ Porsche เลยเรามาดูเลยว่าเจ๋งยังไงนะครับไฟหน้านะครับโหเรียกได้ว่าสวยมากนี่ฮะ หล่อมากๆเลยรมดำด้วยนะฮะแล้วก็กันชนหน้าครับตรงนี้ trim นี่เป็น Black High Gloss หมดเลยนะฮะพวกนี้เป็นออปชั่นหมดเลยไล่ต่อมาดูครับล้อแม็กนะฮะ เรียกว่านี่ครับเป็นล้อ Exclusive เฉพาะของตัว Cayenne SE Hybrid เลยนะฮะก็จะเป็นอารมณ์แบบซาตินและสีกราไฟต์นี่ฮะเบรกครับเป็นแบบ6 pot paint แดงนะฮะด้านข้างนะครับตัวนี้เป็น Cayenne Coupe ด้วยฮะก็ยิ่งดูสวยเข้าไปใหญ่นะครับตัวกรอบนะฮะก็จะเป็นสีดำเงานะฮะแล้วก็เดี๋ยวไล่ไปดูด้านหลังทางนู้นกันดีกว่าด้านท้ายครับเรียกว่าสวยงามเท่เลยครับมาพร้อมกับ rear spoiler paint เป็น Black High Gloss นะครับไฟท้ายรุ่นใหม่สวยงามนะครับแล้วก็ badge Cayenne S รวมไปถึงนะครับเป็นแบบ quad tailpipe ครับถ้อยเสียเป็นยังไงกันบ้างครับจบกันไปนะครับวันนี้หัวกับการนำเสนอนะครับรถเจ๋งๆนะครับของ Porsche นะครับที่บูธ Porsche นะครับที่งาน Motor Expo โหบอกเลยว่าต้องรีบมาดูเลยนะครับสำหรับแฟน Porsche นะครับแล้วก็ใครที่สนใจที่จะออกรถ Porsche นะครับงานนี้โปรดีจริงๆวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ